คนที่เป็นสิวหน้ามันผมร่วงน้ำหนักขึ้นหรือว่าประจำเดือนมาไม่ปกติ ฟังทางนี้นะคะ บางครั้งคุณอาจจะมีภาวะ PCOS นะคะ คือตัวที่รังไข่ของเราเนี่ยค่ะ มีถุงน้ำเยอะๆมากมายนะอยู่ในรังไข่ทำให้ผลิตฮอร์โมนออกมาแบบไม่สมดุล และจะแสดงอาการต่างๆ เช่น สิวขึ้นเยอะๆ แบบว่าไม่มีสาเหตุ หน้ามันนะคะ ผมเริ่มร่วงเนาะ หรือว่าประจำเดือนมาไม่ปกติ ขนดกเยอะๆ หรือมีภาวะฮอร์โมนเพศชายที่เยอะขึ้นนะคะ จะทราบได้ยังไงนะคะ ส่วนมากก็จะดูจากอาการนะคะ อาจจะไปทำอัลตราซาวด์ดูรังไข่ว่ามีภาวะถุงน้ำในรังไข่เยอะหรือเปล่านะคะ แต่ว่าภาวะนี้นะคะแก้ไขได้นะคะ ถ้าเกิดแก้ไขตรงจุดนะคะ อาการต่างๆก็จะดีขึ้นตามลำดับนะคะ ฉะนั้นอย่าประมาทนะคะสำหรับคนที่มีภาวะสิวเรื้อรังและมีอาการต่างๆที่หมอกล่าวมานะคะ ถ้าไม่แน่ใจนะคะ มาปรึกษาหมอณิชาได้นะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ